เมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้พวกเขาต้องเอาชีวิตรอด ในสภาวะที่รายได้หดหาย การพยายามหาของกิน โดยที่ไม่ต้องจกเงินในกระเป๋าไปซื้อแนวกินแลง คือทางออกที่ดีที่สุด วันนี้รายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคก จะพาทุกท่านเดินทางดำดิ่ง มุดน้ำลงสู่ก้นห้วยของแม่น้ำดานูบ ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นจนหำหด ไปกับไบรอันและเควิน เพื่อหาแนวกินแลงประหยัดค่ากับข้าว แม้จะล่วงเลยเข้าสู่เช้าของวันใหม่ แต่เรายังคงมองเห็นดวงอีเกิ้งบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน